กับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชะน้อยมื้อนี้หมอลำเดชะน้อยพามาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มาบ่ทันพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งออกไปงานเมื่อกี้นี่ เพิ่นจะไปทำการแสดงหมอลำมาวุดวิดกันพี่น้องครับเพิ่นล่ะครับ
มาบ่ท่านหมอลำน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องนั่นค่ะพี่น้อง
กำลังไปเล่นน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สวัสดีครับคุณนันตาสวัสดีครับคุณยาย โอ้ยให้หมอลำเดชะน้อยมาเล่นน้ำเนเด้อ <laughs> หมอลำเดชะน้อยก็เคยมาตั้งแต่อัน ไหว้ครูบาอาจารย์อยู่ในวัดอันหลวงปู่อยู่ในวัดบ้านหนองคูเนาะพี่น้องเนาะมาดูอยู่
เคยมาอยู่บ่
มาผมมาดูได้ ผมมาไหว้อันหลวงพ่ออันอยู่ในวัด ไอ้ หลวงพ่อเทพท่านใจเพิ่นไปไหว้จุดใดบ่ตอนนี้มันเพิ่นเฮ็ดหุ่มเบิดแล้วบ่
สร้างใหม่จะเพิ่นไปไว้บ่ไหน
บ่
มันสร้างหลายจุดเนาะ
เออแม่น <laughs> ผมกันขี่รถเข้าไปนี่ล่ะนี่ มาพ้อ บ้านอุน้องอุ๋งอิ๋งนี่รู้สึกว่าจะอยู่ทางเข้าวัดบ้านหนองคูเด้อพี่น้องเด้อ วัดบ้านหนองคูนี่เป็นวัดดังเด้อครับพี่น้อง เป็นวัดหลวงพ่อเพิ่นดังเด้อครับพี่น้อง แม่นเด้เนาะแม่เนาะหลวงพ่อดังแฮงได ตั้งแต่กี้นี่เพิ่นเพิ่นพาเฮ็ดอัน อ่าอิหยังเกาะครอบครูครอบเศียรก็แม่นเพิ่นเด้เนาะแม่เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ทุกปีเลยอะ
นั่นเห็นบ่ล่ะผมก็ยังได้มาครอบครูนำเพิ่นอยู่ได บ่ผมเว้าเล่นได้แม่เว้าไปเว้ามานี่ <laughs> โอ้ยลูกหลานอีหลี <laughs> โอ้หมอลำเดชาน้อยกับสิริพรพากันมาครอบครูอยู่นี่
บอก
ครับ ผมกันมาครอบครูอยู่นำหลวงพ่อนี่ติอยู่ในวัดบ้านเฮานี่
เป็นคนมาหลายเนาะก็บ่ฮู้จะหมายถึงไผ
แม่น โอ้ยผมบ่ได้ผมบ่ได้ปรากฏตัวว่าเป็นหมอลำเด้แม่ ประชาชนเฮาธรรมดานี่เด้แม่
ก็บ่ฮู้ติเนาะ
ครับผมมาแล้วก็มาเว้าเล่นนำแม่นี่ล่ะแต่พอดีมาอั่นพ้อคุณตากับคุณยายของน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้รู้สึกว่าหมอลำสิริพรน้อยกำลังไปเก็บภาพบรรยากาศ เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจะให้เบิ่งหมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ ก็ตอนนี้เพิ่นกำลังย่างมาล่ะครับพี่น้องครับกับเพิ่นล่ะครับ มีผู้เดียวนี่ล่ะครับพี่น้อง หมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ย่างย่างยิ้มไปลอยไปลอยไปลอยมา อ่าอยากมาเห็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องก็ต้องพามาพาลุยล่ะครับพี่น้องครับ อ่า คันคันอยากเห็นอยากเบิ่งผู้ใดอยากเห็นอยากเบิ่งบ้านหนองคูบ่ไกลจาก อยู่ในเขตอำเภอเมืองเนาะแม่เนาะ อยู่เขตอำเภอเมืองเด้อพี่น้องเด้อบ่ไกลจากสะพานขาวจังหวัดศรีสะเกษ เอาจุดศูนย์กลางคือศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เอาจุดศูนย์กลางคือศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเป็นหลัก เลยออกมา บ่ถึงสิบกิโลเลยเนาะแม่เนาะ
ประมาณ
ประมาณสิบโลเนี่ยเนาะว่าประมาณแปดหรือสิบ สิบ สิบโลนี่เนาะแม่เนาะเอาออกจากศาลากลางมาประมาณสิบโล บาด ถ่ายภาพติดหน้าประตูไว้เปิดเจอเลยพี่น้องครับ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเกษียณอีกอย่างหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเด้อครับเด้อ นี่ครับท่านผู้ชม รถกระบะสีดำนี่ละเอาไว้ให้พ่อใหญ่ครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งในรถตู้ไปแล้วบอสโจให้รถตู้ไปแล้ว <laughs> มอบรถตู้ให้แล้ว นี่คือสัญลักษณ์พี่น้องถามมาฮอดบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ปลูกหญ้าให้งัว หญ้าก็ปลูกงามงามพี่น้องครับ อ่าแต่ว่าผู้นี้นี่บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าแป้งแต่งตัวเขางามโลดครับ เธอล่ะครับหมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ คลิปนี้ก็มาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ ขอฝาก เอฟ ซี หมอลำเดชะน้อยและแฟนเพจ ทางช่อง YouTube กันคู่คู่คู่คนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำเดชะน้อยพอได้มีกำลังใจสร้างคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่เด้อมื้อนี้พามาเยี่ยมมาเบิ่งพามาเยี่ยม มาชมมากับบ่ทันน้องอุ๋งอิ๋งดอกเพราะว่ามื้อเช้านี่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นกำลังเดินทาง ไปทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องน้องไปอันทำการแสดงไสแม่อัน ไปกาฬสินธุ์ทางย่างตลาดเนาะ แม่นอีหลีไปกาฬสินธุ์ย่าง ตลาดทางกาฬสินธุ์เนาะมื้อนี้เนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้ อ่ามื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งไปทางกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อระยะโอ้เมื่อวานนี่ อยู่ตรงที่ศาลแม่ฮันนี่ ขนาดผมถามว่ายายมาแต่ไสยาย มาจากกันทะลักปาติโท จากกันทะลักมาหา จังหวัดอำเภอเมืองเฮานี่ครับเกือบเจ็ดสิบกิโลเขายังมาเนาะแม่ ยังมีไกลกว่านั้นแม่ผมถามว่ายาย น่ะยายเสื้อขาวน่ะมาแต่ไสแม่มาจากระยองแห้งไกล <laughs> ระยองมันคงไกลได้แม่ ขนาดมาจากระยองเลยยังมาได้หมู่บ้านมาจากระยอง ก็ขอขอบคุณคุณตากับคุณยายที่ให้กำลังอกกำลังใจหมอลำเดชะน้อยพร้อมด้วยน้องสลาหมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ก็ขอให้คุณแม่เฮาเฮงๆปังๆเด้อแม่เด้อขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณคุณตาครับ
สมพรปาก